สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่ แปด นะครับทุกคน หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้เขียนโปรแกรมในรูปแบบของการใช้ฟังก์ชัน ในการแสดงข้อมูลเมนูตามสิทธิ์ของผู้ใช้งานนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน อี พี ที่ แปด นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับส่วนที่เป็น XAMPP Control Panel นะครับ กดปุ่ม Start สอง ปุ่ม ส่วนที่เป็น Apache กับ MySQL นะครับ Apache คือเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ MySQL เป็นฐานข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วก็ Minimize ลงได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น Database นะครับ ก็ฐานข้อมูลชื่อว่า ไอ ซี ที ห้าเก้า underscore เอ็ม เอ็ม เอส underscore ดี บี นะครับ วันนี้เราจะเริ่มใช้ตารางข้อมูลที่ชื่อว่า Member นะครับ ตอนนี้มีสิทธิ์การใช้งานอยู่ สอง สิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์การใช้งานอยู่ สอง สิทธิ์คือ หนึ่งคือผู้ดูแลระบบ แล้วก็ สอง คือผู้ใช้งานนะครับ คือผู้ใช้งาน โอเคนะครับ ทีนี้ก็เปิดเว็บขึ้นมานะครับ เปิดเว็บตัวนี้ localhost slash ict ห้าเก้า นะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีลิงก์เมนูอะไร ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะสร้างฟอร์มในการเข้าสู่ระบบนะครับ สร้างฟอร์มในการเข้าสู่ระบบ ฉะนั้นผมขอเปิด template ที่เราเป็น template ไว้เนาะนะครับ ส่วนนี้มันจะมีหน้าฟอร์มที่เป็น login นะครับเนี่ยฮะ ฟอร์ม login ที่เป็น login dot html คืออันนี้นะฮะ ฟอร์ม login dot html หน้าฟอร์มประมาณนี้นะครับ แล้วหน้าตาของเราก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือฟอร์มที่เป็น dashboard อ่า ที่เป็น dashboard นะฮะ นี่คือหน้า dashboard ที่เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า เดี๋ยวไฟล์ที่ชื่อว่าอะไรครับ dash dot php ฉะนั้นผมขอ save as file dash dot php save as ไปที่หน้า dash นะฮะ dash dot php ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ไปที่เมนูไฟล์ save as แก้ไขไฟล์ตัวนี้เป็น frm underscore login dot php ผมเซฟเลยนะฮะไฟล์นี้มาแล้ว frm underscore login dot php ผมขอใส่โน้ตตรงนี้ไว้ให้เราเห็นชัดเจนขึ้นนะฮะ ไฟล์นี้ตั้งชื่อนี้นะฮะ frm underscore login dot php อ่าเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ หน้านี้ ผมจะเอา ไปเขียนไว้ที่ฟังก์ชัน view page ตรงนี้นะฮะ view page นะครับอ่าผมจะสร้างลิงก์ก่อนนะผมก๊อปตัวนี้มาอ่าผมก๊อปตัวนี้มา แล้วก็มาเขียนต่อเป็น else if else if page เท่ากับ login ก็ให้ return เป็น frm underscore login dot php ตรงนี้นะฮะ ถ้า else if คือเป็นเงื่อนไขซ้อนนะฮะ ถ้าเพจเท่ากับค่าว่างให้ return dash else if ถ้าเพจเท่ากับ login ให้ return frm login อันนี้คือเพจที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อกี้นะฮะ คือเพจตัวนี้นะครับ โดยชื่อที่เราตั้งก็คือตัว L ใหญ่นะฮะ L ใหญ่ O แล้วก็ gin login อันนี้คือชื่อที่เราจะเอาไปใช้ อันนี้คือชื่อเพจจริงๆนะครับ ก็กด save นะ Ctrl S หรือจะไปที่เมนูไฟล์แล้วก็กด save ก็ได้ เสร็จแล้วตรงนี้ผมจะเอาชื่อนี้ไปใช้นะครับ อันนี้คือตัวแปรที่เป็นเพจ ดูตรงนี้นะฮะ ตัวแปรที่เป็นเพจ อันนี้คือชื่อไฟล์ที่เราจะใช้ ฉะนั้นเวลาเราไปสร้างที่เมนูก็ไปที่ left menu ตรงนี้นะฮะ ไปที่ left menu ตรงเข้าสู่ระบบตรงนี้ เราก็เขียนว่า index dex php เครื่องหมายคำถาม page เท่ากับชื่อนี้ เพจตรงนี้ เพจตรงนี้มาจากตัวแปรตัวที่เป็นเพจอันนี้นี่ส่วนชื่อ login ตัวนี้ ก็คือมาจากตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นมาตัว L ใหญ่นะฮะ ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นตัว L ใหญ่ พอคลิกปุ๊บมันก็จะดึงไฟล์นั้นมาทำงานอ่าผมลองดูนะ ผมลองดูนะ ผมสร้างเสร็จเรียบร้อย ผม refresh ดู ผมไปคลิกตรงนี้อ่ามันแสดงหน้าเดิม แต่ตรงนี้คุณสังเกตว่าตรงนี้มันเปลี่ยน index dot php เครื่องหมายคำถามเพจเท่ากับ login ตรงนี้นะ เป็นชื่อแค่ login นะ ชื่อตรงนี้ ทีนี้ผมจะแก้ไขข้อมูลหน้า login ตรงนี้อ่าผมขอแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะฮะ อันนี้คือการสร้างฟอร์มในการล็อกอินนะครับ ผมก็จะเขียน dashboard ตรงนี้ว่าเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบ save แล้วก็ refresh ดูอ่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นเข้าสู่ระบบแล้วเห็นไหมฮะ เปลี่ยนเป็นเข้าสู่ระบบแล้วทีนี้ตรงนี้ผมก็จะแก้ไข ให้มันเป็นฟอร์มล็อกอินอ่าผมก็จะใช้วิธีการคือ อาจจะลบนะฮะอาจจะลบออกไปอ่ามีคอลัมน์เท่าไหร่ผมก็ลบไปหมด ขอลบก่อนปึ๊บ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  ลบตรงนี้ก่อน Ctrl S หรือ Ctrl S คือ save นะฮะ refresh อ่านี้แก้ไขแล้วนะ อันนี้ less มีตรงนี้ไม่เกี่ยว อ่าผม ลบตรงนี้ออกไป ลบตรงนี้ออกไป save อ่าเหลือแค่นี้นะฮะ save แล้วก็ไป refresh ดูอ่าหน้าตาประมาณนี้เข้าสู่ระบบ พอคลิกหน้าหลัก อ่าคลิกตรงนี้ก็ได้อ่าอันนี้หน้า dashboard อันนี้เข้าสู่ระบบเนี่ยฮะ เข้าสู่ระบบเห็นไหมฮะ มันจะดึงมานะครับ มันจะดึงมา ทีนี้ผมก็สร้างฟอร์ม มันมีต้นฉบับอยู่แล้วฮะ ที่มันเป็น template ที่เราเป็นต้นฉบับเลย ก็คือ login dot html นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หาคำว่า login dot html คืออันนี้ ผมก็ก๊อปมาเฉพาะฟอร์ม login ก็คือตรงนี้ ฟอร์ม ตรงนี้ก็ได้ div form นี่ตรงนี้นะฮะ เอาเอาแค่ตรงนี้พอ ผม copy มา ก็คือถ้าเป็น form dot html ก็คือบรรทัดที่ สี่สิบแปด จนถึงบรรทัดที่ เจ็ดสิบ นะฮะ copy มา เสร็จแล้วผมก็เอาไปวางไว้ที่ตรงนี้ ตรงนี้นะ วางตรงนี้เลยปึ๊บ อันนี้คือฟอร์มนะ ผมก็ save Ctrl S refresh ดูว่าถูกต้องไหมอ่า นี่ฮะ ข้อมูลมาแล้วฮะ ข้อมูลมาแล้ว ตรงนี้ ทีนี้มันไม่สวยถูกต้องไหมฮะ มันไม่สวยนะครับ มันไม่สวยตรงนี้ผมอาจจะไปดูที่ dash ดิว่าไอ้ตัว dash เนี่ยมันมีบล็อกตัวไหนที่น่าใช้บ้าง เนี่ยคอลัมน์ตรงนี้ ผมอาจจะเอาตรงนี้มาใช้ form login อ่ะผมวางคอลัมน์นี้มาก่อนนะฮะปึ๊บคอลัมน์หนึ่งตรงนี้อ่าผมเซฟก่อนนะฮะ Ctrl S แล้วผมก็ refresh ดูใหม่ มันมีคอลัมน์ตรงนี้มาอ่าผมจะเอาพวกนี้มาใส่นะครับ แต่ตรงนี้ ตรงนี้ผมใส่เป็น สิบสอง สิบสอง refresh ดูอ่ามันยาวมาถึงนี่แล้ว สิบสอง ผมก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาใส่ นี่นะฮะ ผมลบออกไปนะอันนี้ปึ๊บลบไป yellow อะไรเนี่ย ไอคอนนี่ผมลบออกไปลบไปนะฮะปึ๊บสิ่งที่อยู่ด้านในตรงนี้ผมก็ copy login form นี้ Ctrl X มานะฮะ ตรงนี้ต้องค่อยๆทำ x มาแล้วผมก็มาวางตรงนี้ปึ๊บ save refresh ปึ๊บนี่เห็นไหมมันจะอยู่ในบล็อก มันจะอยู่ในบล็อกนี้ ซึ่งอันนี้เราไม่ใส่เราเราจะใส่ สิบสอง เลยก็ได้ ผมอาจจะใส่สัก สักหกก็ได้อ่ะหก save มันก็จะย่นลงมาปึ๊บ นี่เห็นไหมมันย่นลงมา หรือผมจะใส่สักเก้าก็ได้ คือไม่ให้มันใหญ่มากนี่แค่นี้อันนี้คือฟอร์ม login นะฮะ ก็แค่ตรงนี้ ฉะนั้นตรงนี้ต้องวางดีๆนะฮะดูแต่ละบรรทัดดีๆว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง นี่ผมใส่เก้าเนาะ เช็คข้อมูลตรงนี้ให้เป๊ะนะครับอ่าฟอร์มตรงนี้นะ ผมลอง ลบตรงนี้ออกไป save refresh ดูใหม่นะฮะลบแล้วก็ต้อง refresh ดูว่า อ่าโอเคได้ นี่ อันนี้คือส่วนนี้แต่แต่ละส่วนแยกกันนะฮะเช็คดีๆ แต่ละข้อมูลแต่ละบรรทัด อันนี้คือฟอร์ม อันนี้คือส่วนท้าย อ่าส่วนท้ายทีนี้เมื่อได้ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ user เราผมก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น username username อ่า placeholder ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น username ตรงนี้เปลี่ยนเป็น text text password ก็เป็น password placeholder ก็เป็น password name ตัวนี้ name อ่า name ตัวนี้เปลี่ยนเป็น user นะอ่านี่เป็นเป็น name ตัวนี้สำคัญนะฮะ type type เป็น text type เป็น text name เป็น user password เป็น pass ส่วน type เป็น password อันนี้ถูกต้อง ส่วน field พวกนี้ลบออกก็ได้ อ่าลบออกก็ได้ อ่า save refresh ดูใหม่ ปึ๊บ นี่ อันนี้มันขึ้นเฉยๆนะฮะไม่เกี่ยวเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า อันนี้ก็ นี่ user อันนี้ password เนาะอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบ อ่า เป็นปุ่ม เป็นปุ่ม save refresh นี่ ทีนี้เวลาเราคลิกเนี่ย มันไปเลยถูกต้องไหมฮะ คุณก็ต้องมาเขียนตรงนี้เพิ่ม อ่า ผมย่นลงมา ตรงนี้นะฮะ เขียนเพิ่มเป็น require require เนี่ย มันจะบังคับให้เรากรอก require เท่ากับว่างอย่างนี้นะ password ก็เป็น require เท่ากับว่าง require เท่ากับว่างปึ๊บอย่างนี้ เห็นไหมฮะ require เท่ากับว่าง save แล้วก็ตรงนี้เป็นฟอร์ม ฟอร์มก็เขียนเป็น Action method action ใช่ไหม แล้วก็เป็น method method เป็น post post action action ที่ไหนใส่ sharp ไว้ก่อนอ่าใส่ sharp ไว้ก่อนก็กด save refresh กดเข้าสู่ระบบนี่ ถ้าเราไม่กรอกอะไรเลยอ่าอันนี้มันมันติดมาจากของผมนะ มันจะเด้งเห็นไหมฮะ มันจะบอกว่า fill อ่า please fill out this field นะฮะ ถ้าเรากรอกปุ๊บอ่าตัวนี้มันก็จะบังคับให้กรอก ผลมาจากผลมาจาก require ตรงนี้นะฮะอันนี้คือสร้างฟอร์ม ตอนนี้ปุ่มของเรา มันเป็นคลาสตัวนี้ ตรงนี้เราต้องตั้งชื่อปุ่มนะฮะ ตั้งชื่อปุ่มเป็น name เป็น bt login อันนี้คือชื่อปุ่ม bt login ฉะนั้นตัวแปรในหน้าฟอร์มนี้มีอยู่ สาม ตัวแปร คือ user ตรงตรง name นะฮะ แล้วก็ตรง pass ตรง name เหมือนกัน แล้วก็ bt login นะครับ form ก็จะเป็น action method ตรงนี้ action คือจะให้มันไป action ที่ไหน method คือส่งข้อมูลในรูปแบบของ post คือส่งผ่านฟอร์มนะครับ อันนี้คือการสร้างฟอร์มนะครับ อันนี้คือการสร้างฟอร์ม อันนี้มันอาจจะติดนิดหนึ่งนะครับ มันอยู่ที่เบราว์เซอร์ผม ถ้าของเราก็จะขึ้นลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ เราเมาส์ไปจิ้ม อ่า มันก็จะบังคับให้เรากรอก อันนี้คือการสร้างฟอร์มนะ การสร้างฟอร์ม กลับมาสู่หน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้ คลิกเข้าสู่ระบบก็จะมาหน้านี้ โอเคนะครับ คุณลองไปสร้างตรงนี้ดู การสร้างฟอร์มล็อกอิน การสร้างฟอร์มล็อกอิน ตามนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ถัดไปนะครับ อันนี้คือให้เราสร้างฟอร์มก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ